สวัสดีครับ EP นี้พามาดู การปลูก นะครับ คันนานะครับ2เมตร ปลูกป่าบนคันนา2เมตร นะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้ทำการ ปรับคันนาให้เป็นคันนา2เมตรนะครับ แต่ คิดว่าน่าจะไม่ถึงนะครับ2เมตร นะครับ ก็โดยประมาณนะครับ2เมตรนะครับ ที่เราปลูกก็จะมีนี่นะครับ สักนะครับสักทอง นะครับ แล้วก็ ปลูกแซมด้วยขี้เหล็กนิดนึง ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นต้นสักเหมือนกัน นะครับ ครับนี่ก็สัก เนี่ยครับ นี่ก็แค ครับ ตามด้วยต้นสักเหมือนกัน ครับ ต้นแคนา ครับ ต้นสักแล้วก็ต้นแค ครับ ต้นแคนานะครับ นี่นะครับ ก็ปลูกไปนะครับ บริเวณตรงนี้ ขนาด2เมตรปลูก นะครับ ก็ต้องอาศัยความ อดทนระดับหนึ่ง นะครับ อันนี้ น่าจะรอดอยู่นะครับ ขึ้นมาใหม่แล้ว ได้น้ำแล้ว น่าจะรอดอยู่ ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ นี่ก็เตรียมขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ได้น้ำแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้น้ำแล้ว เตรียมขึ้นใหม่ น่าจะพ้นแล้งแล้วนะครับสำหรับปีนี้ โอเคครับ ก็นู่นนะครับ สุดสายตา ต้นสักทั้งนั้น โซนนู้น นะครับ นี่ก็เป็น นะครับ ปลูกไว้นะครับ เผื่อได้ ใช้ประโยชน์ให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ซึ่งเราก็พยายามที่จะ ผลักดันให้มี คันนา2เมตรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการปลูก ไม้สัก นะครับ แล้วก็ ประเภทไม้อื่นๆบ้างเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะอนาคต อาจจะได้ใช้ไม้ตรงนี้นะครับ บนพื้นที่คันนา2ไร่ ตรงนี้ นะครับ เราจะพาเดินไปดู ฝั่งโน้น นะครับ ผมขออนุญาต หาไม้ก่อนนะครับเพราะว่า เผื่อ มันรกร้างนะครับ จะเจอน้องงู ใช้ไม้นำก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่2 เมตรนะครับ อันนี้ปีนี้ฝั่งนี้น่าจะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ปลูกซ่อม กันใหม่ นะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง นี่นะครับ คันนา2 เมตรต้นสัก โตได้ระดับนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเค นะครับ เพราะว่าปลูกแบบ ปล่อยทิ้งนะครับปลูกแบบปล่อยทิ้ง ไม่ได้มีการดูแล เป็นพิเศษนะครับเนื่องจาก คนปลูกก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ นะครับปลูกช่วงฤดูฝนนะครับ ติดก็คือติดไม่ติดก็ตายนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน นะครับที่ทำเกษตร นะครับ เกษตรเมืองย่าโมก็มีพื้นที่เพียงเล็กน้อย นะครับก็ปลูกแบบผสมผสาน นะครับนี่ฝั่งนี้ก็ปลูกเหมือนกัน นะครับแต่นะครับ ไม่ค่อยติดนะครับไม่ค่อยติด นะครับ ปลูกเหมือนกันแต่ไม่ค่อยติด นะครับ นี่นะครับ ปลูกเหมือนกันแต่ไม่ค่อยติด นี่นะครับ ปลูกไป ติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างที่ว่า ครับนี่ครับต้นเก่า นะครับ ก็ จะต้องบำรุงหน่อยนะครับแล้วก็ตรงไหนจุดที่ นั้นก็เตรียมเอามาปลูกใหม่ นะครับ เตรียมปลูกใหม่ นี่นะครับ เตรียมปลูกใหม่ เตรียมปลูกใหม่ นะครับ ไม่เป็นไรครับก็เราก็พยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้นะครับที่จะให้เขาโต นะครับอาจจะช้าหน่อยเร็วหน่อย นะครับก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนที่อยากปลูกไม้นะครับบนพื้นที่เล็กน้อยซึ่งไม่มีพื้นที่เป็นป่า ก็อาศัยพื้นที่ทำ คันนาให้เป็นคันนา2 เมตร นะครับแล้วก็ทำการปลูก นะครับให้มีต้นไม้ขึ้นมานะครับก็รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณสักเกือบ100ต้น นะครับ รวมๆแล้วก็เกือบ100ต้น นะครับ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ นะครับก็พอได้ เอาไว้ชมเชยตอนที่เขาโตแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ครับ EP นี้ก็ขอสวัสดีครับ